สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยพระคำนำพระพรจากอิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ข้อสิบสามข้อสิบสี่ดังนี้
บุตรทุกคนของเจ้าจะได้รับการสั่งสอนจากพระยาเวห์ และบุตรทั้งหลายของเจ้าจะมีสวัสดิภาพเป็นอย่างมาก เจ้าจะได้รับการสถาปนาด้วยความชอบธรรม เจ้าจะห่างไกลการถูกกดขี่ เพราะเจ้าจะไม่ต้องกลัว และห่างไกลจากความสยดสยอง เพราะมันจะไม่มาใกล้เจ้า
คนไทยมักจะมีความรู้สึกตระหนัก ตกตื่นกับโรคระบาดมากมายเมื่อมีโรคใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นโรคระบาดที่เข้ามาในประเทศไทย เช่นก่อนหน้านี้ก็จะมีโรคซาร์โรคไข้หวัดนก และโรคอีโบลา ล่าสุดเราที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้คือโรคระบาดโควิด สิบเก้า ไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นั่นเอง พวกเราก็จะหยุด พวกเราก็จะไม่สามารถจะทำอะไรได้ เพราะว่าโรคระบาดนี้ระบาดเร็วมากและเป็นเหตุให้คน ตายมากมายในทั่วโลกนี้ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์ทำให้เราทั้งหลายได้หยุดกินหยุดบริโภคทำให้เราทั้งหลาย ได้หยุดเที่ยวทำให้เราทั้งหลายได้หยุดสังสรรค์หยุดสมาคม สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ เราทั้งหลายได้ชะงักในการร่วมสามัคคีธรรม โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องคริสตชนหลายๆโบสถ์ พี่น้องที่รักในพระเยซูและสำคัญที่สุดการเสียชีวิตของคนไทย ส่วนมาก ที่เกิดขึ้นในสำหรับโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้ก็มีมากมาย ประเทศไทยถ้าเราพูดถึงจริงๆแล้ว ประเทศไทยเองติดอันดับสามของโลก ในการในสัดส่วนของการเสียชีวิต ต่อประชากร หนึ่งแสน คนจาก ที่จริงไม่ใช่จากโรคระบาดจากอุบัติเหตุ เราเห็นข่าวล่าสุดเราก็เห็นว่าอุบัติเหตุที่คนไทยไม่มีวินัยในการขับขี่ ใช้ รถใช้ยานพาหนะ ไม่มีความเคารพในกฎจราจรไม่มีวินัย ที่รถมอเตอร์ไซค์ชนคุณหมอผู้หญิงเสียชีวิต นี่คืออุบัติเหตุบนบนท้องถนน ตามรายงานขององค์การอนามัยโลก ประจำปี สองพัน ประมาณ สองพันสิบสาม ถึง สองพันยี่สิบ สถิตินี้ก็ไม่ได้ทำให้คนไทยตกใจสักเท่าไหร่ ที่เราทั้งหลายเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ได้ในการเสียชีวิตของคนไทยเพราะอุบัติเหตุ เพราะคนไทยนั้นชินชาไปเสียแล้ว หรือหลายครั้งคนไทยเราโทษชะตากรรม และขาดจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน แม้ว่าหน่วยงานของรัฐพยายามที่จะรณรงค์ในเรื่องนี้ก็มีผลดีขึ้น ในช่วงหนึ่งเท่านั้นและสุดท้ายก็กลับคืนสู่สภาพเดิม พระคริสตคัมภีร์ได้บอกท่านในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ข้อสิบสาม สิบสี่บอกว่าบุตรทั้งสิ้นของเจ้านั้นจะเรียกจะเรียนรู้จากพระยาเวห์และบุตรของเจ้าจะมีความปลอดภัยอย่างยิ่งเจ้าจะได้รับสถาปนาไว้ในความชอบธรรมเจ้าจะห่างไกลจากการบีบบังคับเพราะเจ้าจะไม่ต้องกลัวและห่างจาก ความสยดสยองเพราะมันจะไม่มาใกล้เจ้า นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบันท่ามกลางชีวิตปัจจุบันท่ามกลางสังคมท่ามกลางเศรษฐกิจของคนไทย พี่น้องที่รักอิสยาห์บทห้าสิบสี่ข้อสิบสาม สิบสี่บอกเราว่า ถ้าเราเรียนรู้จากพระเจ้าพระองค์จะทรงทำให้เราปลอดภัย ซึ่งเป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่คริสตชนควรจะเชื่อและรับไว้เป็นจริงเอาใจใส่เอาจริงเอาจังในชีวิตในการเรียนรู้ นั่นหมายถึงว่าการเรียนรู้หมายถึงว่าการมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าเอาจริงเอาจังในการ อธิษฐานในการเดินตามพระเจ้าตามพระวจนะของพระองค์ แล้วพระสัญญาบอกว่าพระเจ้าจะทรงทำให้เราปลอดภัยเอเมนไหมครับพี่น้อง ท่ามกลางสถานการณ์อย่างนี้พระคริสตคัมภีร์ตอนนี้กำลังหนุนใจเราเสริมกำลังเราทั้งหลาย ให้เราเรียนรู้จากพระองค์เราจะเป็นคนรอบคอบเหมือนพระองค์ผู้ทรงรอบคอบ ในกิตติคุณมัทธิวบทสี่บทห้าข้อสี่แปดเหตุฉะนี้ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ และชีวิตของเราจะปลอดภัยอยู่ภายใต้ปีกที่ปกป้องของพระเจ้า เอเมนไหมครับเช้าวันนี้ขอพี่น้องเริ่มต้นชีวิตโดยเรียนรู้จากพระเจ้าเดินตามพระองค์และมีสัมพันธ์สนิทกับพระองค์และพระสัญญาของพระองค์ว่าจะจบปกป้องท่านตลอดทั้งวันนี้ และพระองค์จะทรงประทานสติปัญญาให้ท่านเป็นคนดีรอบคอบ เพราะว่าเราติดตามพระเจ้าพระบิดาเราก็จะเหมือนกับพระบิดาคือเป็นคนดีรอบคอบ เพราะว่าพระคริสตคัมภีร์บอกว่าผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ ขอชีวิตเราตลอดทั้งวันนี้ให้เรามีความรอบคอบระมัดระวังในการใช้ชีวิตของเราท่ามกลางสังคมสถานการณ์ปัจจุบัน โดยยึดเอาพระเจ้าและเดินตามพระองค์เพื่อชีวิตของเราชีวิตของครอบครัวธุรกิจหน้าที่การงานของเราจะปลอดภัย ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราในเช้าวันนี้อาเมน